สวัสดีครับเข้าสู่ Mister Phoops Channel นะครับ ผมภูผา ผมจบจาก University of Cambridge สาขา เอ ไอ Engineering ครับ ผมเป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษพัฒนาตัวเองจนผมสอบ IELTS ได้ แปด นะครับ ไม่ใช่เพราะว่ากูเก่งอังกฤษแต่ด้วยวิชามาต่างๆที่ผมสะสมมาทั้งหมดในการสอบ สิบสี่ ครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียน IELTS ผมนะครับ add line ทักมาในลิงก์ใน description ข้างล่างนะจ๊ะ skill ละเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นมาวันนี้นะครับ กูจะมาสอนวิธีการจดโน้ตนะ อย่างที่เห็นเลย กูจะยกตัวอย่างการจดโน้ตฟิสิกส์นะครับ ฟิสิกส์คืออะไร คืองี้ครับ คือทุกครั้งที่มึง พวกมึงไปเรียนในห้อง กูบอกพวกมึงไปหลายคลิปหลายหนแล้วนะว่าพวกมึงเวลาไปเรียน ให้มึงตั้งใจเรียน ไม่ต้องไปจด ให้มึงพยายามเข้าใจที่คุณครูสอนนะ ถ้ามึงบอกว่ามึงไม่มีเงินมาเรียนพิเศษ หรือว่ามึงบอกว่ามึงไม่อยากจะเรียนพิเศษ มึงอยากเรียนด้วยตัวเอง มึงอยากเรียนในห้องเฉยๆนะครับ พวกมึงจะต้องเรียนในห้องให้เข้าใจที่สุดที่จะเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นวิธีที่เข้าใจที่สุดในห้องคือมึงจะต้องฟัง และการฟังไม่จด มันจะเป็นสิ่งที่มึงจะสามารถเข้าใจได้มากที่สุดนะครับ ฟังไปจดไปมึงต้องแบ่งสมองฟังมาจด ฟังมาจดนะ เพราะฉะนั้นในห้องพวกมึงจะต้องฟังอย่างเดียวให้เข้าใจนะ แล้วพอมึงกลับบ้านมาในวันเดียวกันมึงก็ต้องเปิด textbook unit ที่มึงเรียนในห้องนะครับ บทเรียนที่มึงเรียนในห้อง วันนี้วันนั้นนะครับ วันนี้วันนี้มันลั่นมาลั่นนะ มึงเปิด textbook ออกมานะครับ มึงเปิดออกมาแล้วมึงก็อ่านดูว่าที่ห้องสอนวันนี้ที่คุณครูเขาสอนวันนี้มันครอบคลุมเนื้อหาอะไรบ้าง แล้วมึงก็มาสรุปด้วยลายมือของตัวเอง กูเน้นย้ำอีกครั้งลายมือตัวเอง ลายมือ ตัวเอง ด้วยลายมือตัวเอง และปากกาสี กูไม่มีปากกาสีนะ แต่กูมีปากกาสีถ้าจดในโน้ตเฉยๆ แต่วันนี้กูเขียนบอร์ด เพราะฉะนั้นกูไม่มีปากกาสี แต่พวกมึงจะต้องใช้ปากกาสี เข้าใจไหม ปากกาสีนะ กู เดี๋ยวไปซื้อปากกาสีมาก็ได้นะครับ ถ้าคลิปนี้ถึงสักสามหมื่นวิวก็พอ เดี๋ยวกูไปซื้อปากกาสีไว้ให้พวกมึงเลยนะ ปากกาเอ่อเขียนไว้บอร์ดนะ แต่มึงจะต้องใช้ปากกาสีนะครับ ปากกาสีมึงไปหาในร้านขายเครื่องเขียนนะทุกยี่ห้อให้มึงไป search หายี่ห้อเองนะ กูไม่ให้ให้มึงเลือกเอาเอง โอเค คราวนี้ อ่ะ เขียนด้วยลายมือตัวเอง แล้วก็ปากกาสี มึงเปิด textbook ออกมา เย็นวันนั้นนะครับ สมมติว่ากูเรียนเสร็จแล้วตอนเช้ากูกลับมาถึงปุ๊บกูเปิด textbook สมมุติว่ากูจะกูเรียนเรื่อง Newton law มา คุณครูเนี่ยสอน Newton law หนึ่งกับ law สองมานะ law หนึ่งนิวตันมีอยู่สามสาม law สามกฎของนิวตันมีอยู่สาม law ใช่ไหมสามกฎ first law second law third law ใครๆก็รู้นะ หลายคนบอกกูเรียนตั้งแต่ตอนมหนึ่งมสองนะ แต่วันนี้เดี๋ยวกูทำให้ดูแล้วกันว่าถ้ามึงเรียน นิวตัน law หนึ่ง law สอง มาในห้องมึงจะต้องจดยังไง เข้าใจไหมโอเคไหมคิดว่าอันเนี้ยมึงน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นกูก็เลยบอกให้เลยว่ามันจดยังไงเนาะเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันก่อนอื่นเลยนะครับ มึงจะต้องเข้าใจว่าจุดประสงค์ของการจดคือจดให้มึงอ่านอีกครั้งก่อนสอบแล้วเข้าใจ เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยไปจดแค่บอกกูจดแค่ formula อย่างเดียวนะกูจดแค่สิ่งที่ต้องจำเข้าไปสอบเป็นประโยค sentence ของ definition อย่างเดียว มึงจะอ่านอีกครั้งแล้วมึงไม่เข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นเวลามึงจดให้มึงจดเป็นเรื่องราว กูเน้นย้ำอีกครั้งจดเป็นเรื่องราว คืออะไร คือเวลากูจดนะ ดูนะ กูจะจดอย่างนี้ ถ้านิวตัน law หนึ่ง law สองนะครับ หลายคนบอกกูไม่รู้ด้วยซ้ำนิวตัน law หนึ่ง law สองไง หนูอยู่ หนูจำไม่ได้แล้ว หนูไม่ได้เรียนฟิสิกส์หรือหนู เอ่อ อะไรวะ หนูยังเรียนไม่ถึงนะ ความจริงมัน basic นะ อ่ะ สมมติว่ามี object object หนึ่งเดี๋ยวกูสอนไปด้วยจดไปด้วยเลยแล้วกัน มี object object หนึ่งวางอยู่บนพื้นนะ แล้วมี force F ผลัก object ไปทางขวา โอเค force F คืออะไร ก็คือสมมติว่ามึง object วางอย่างนี้นะ แล้วกูผลัก object ให้มันเลื่อนอย่างนี้ เห็นปะกูใส่ force เข้าไปนะ กูผลัก กูแรง กูใส่แรงเข้าไปทำให้มันเลื่อนไปทางขวานะครับ แต่กูไม่ได้เลื่อนนะ กูแค่ผลัก กูแค่บอกว่ากูผลักไปทางขวา กูยังไม่ได้บอกว่ามันเลื่อนหรือเปล่า โอเค อ่ะ แต่ F เฉยๆ มันก็จะเป็น force เฉยๆ ถูกไหม กูก็ใส่คำว่า sigma เข้าไป คำว่า sigma แปลว่า resultant force resultant force ก็คือ force รวม คืออะไรนะ อันนี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังเฉยๆนะ สมมติว่าฝั่งนี้คือ ห้า ฝั่งนี้คือ สิบ นะ มีแรงไปทางทางขวา ห้า ทางซ้าย สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นทางซ้ายก็จะชนะทางขวา ถูกไหม เพราะฉะนั้น force รวมก็คือต้องมาทางซ้าย ห้า นะจ๊ะ อืม โอเค อ่ะ นี่คือคำว่า resultant force นะครับ โอเค อ่ะ ไปกันต่อนะครับ คราวนี้มึงวาดรูป นี่คือ step แรกของการจด คือมึงจะต้องวาดรูปเข้าไปนะ อะไรก็ตามที่มึงวาดรูปเข้าไป มันทำให้มึงเข้าใจว่าสถานการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงอยู่ ยิ่งฟิสิกส์นะ ฟิสิกส์อ่ะ มันไม่ใช่เหมือนแบบ มันไม่ได้เป็นอะไรที่มันต้องจินตนาการถูกไหมมันเกี่ยวกับ real world มันเกี่ยวกับ object ที่มันวางอยู่จริงๆนะ เพราะฉะนั้นการที่มึงวาดรูปให้มันเข้ากับ real world นะครับ ถ้ามึงเรียนเรื่องสปริง มึงก็ต้องวาดรูปสปริง มึงก็ต้องลองยกตัวอย่างสถานการณ์จริง มึงจะได้เห็นภาพแล้วมึงจะได้เข้าใจเวลามึงอ่านซ้ำอีกครั้งนะ มึงจดปุ๊บ มึงมี force force F นะ แล้วมึงก็บอกเลย มึงก็บอกเลยว่า สถานการณ์ที่หนึ่งเกิดอะไรขึ้น ตอนที่ resultant force เป็นศูนย์นะ ตอนที่ resultant force เป็นศูนย์คือมันไม่มี force act มาบน object นี้เลยนะครับ object นี้ถูกวางเฉยๆ เหมือนไอ้ยางลบกระดานนี้เวิร์บวางไว้เฉยๆ เกิดอะไรขึ้น มันจะเป็นได้สองเคส ถูกไหม เคสแรกคือถ้ามันอยู่นิ่งๆ ตอนแรก if stationary stationary มันก็จะ continue At rest คือถ้ามันอยู่นิ่งๆตอนแรก มันก็จะอยู่นิ่งๆต่อไปนะครับ มันก็ไม่ common sense เฮียแปลงลบกระดานมาอยู่นี้ กูไม่ได้ไปใส่ force อะไรให้มัน sigma F เป็นศูนย์มันก็จะอยู่นิ่งๆต่อไป จบ จบ โอเคไหม <laughs> อย่างที่สองนะครับ คือถ้าเกิดว่า object อันนี้มัน moving อยู่ if moving มันก็จะ continue moving โอเคไหมคืออะไร คือถ้ามัน moving อยู่ มันก็จะ move ต่อไป ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามึงเอาแปรงลบกระดานนี้ไปวางไว้ในอวกาศใช่ไหมแล้วในอวกาศอะมึงเคยเห็นอยู่มึงเคยดูซีรีส์อวกาศถูกไหมมึงเคยดูหนังอวกาศ ไอ้ที่นี่ก็จะลอยไปเรื่อยลอยเห็นปะลอยไปเรื่อยมันไม่มี force อะไร ไม่มีแรงตรงไหนไปผลักมัน มันก็แค่ลอยไปเรื่อย เพราะอะไร เพราะตอนแรกมัน moving อยู่แล้ว ถ้ามัน moving อยู่แล้ว ในตอนแรกมันไม่มี force อะไรไป act ใส่มัน มันก็จะ continue moving ไปเรื่อยจบ นี่คืออะไร นี่คือ Newton first law นี่ครับ เสร็จแล้ว เห็นไหม นี่คือการจด มึงเห็นแล้วมึงเข้าใจเลย มึงมี object มึงมีขีด sigma f อยู่ ถ้า sigma f เป็นศูนย์แสดงว่าเป็น Newton first law Newton first law คืออะไร ถ้ามัน stationary มันจะ stationary ต่อไป ถ้ามัน moving อยู่ มันก็จะ moving ต่อไป นะครับ อ่ะ second law นะครับ ที่มึงเรียนมาทั้งคาบเนี่ย มึงเรียนตรงเนี้ยภายในแป๊บเดียว sigma f ไม่เท่ากับศูนย์ sigma f ไม่เท่ากับศูนย์แปลว่าอะไร แปลว่า มันมี force ก็คือกูใส่แรงเข้าไป มันก็จะเลื่อน ถูกไหม มันจะเลื่อนด้วยยังไงล่ะ มันจะเลื่อนด้วย equation equation หนึ่งที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นอยู่แล้ว sigma f เท่ากับ m a ถ้ามึงเจอ equation ที่ต้องจดทุกครั้ง กูจะวงใช้ปากกาเอ่อสีอีกสีหนึ่งทำเป็นสี่เหลี่ยมไว้นะครับ จะได้รู้ว่าเฮียนี่ equation เนาะอ่ะ แสดงว่าอะไร แสดงว่ามันมี acceleration นะครับ ถ้ามึงใส่ force เข้าไปที่ object ที่มี mass m นะครับ mass อันเนี้ยมันจะเกิดการ accelerate คือเกิดความเร่งขึ้น there is acceleration A acceleration A โอเค acceleration ก็คือความเร่ง จบ Newton first law กับ second law นี่คือ Newton second law Newton second law เกิดขึ้นตอนไหน ตอนที่ sigma F มันไม่เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องใช้ equation sigma F เท่ากับ ma มี mass ทำให้เกิด acceleration เห็นไหมพอมึงกลับมาอ่าน นี่ก็เสร็จแล้ว ทั้งคาบที่คุณครูสอนมาวันนี้ Newton First Law Second Law มึงสามารถจดเสร็จแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเน้นย้ำอีกครั้งสรุป key point สำหรับวิดีโอนี้หนึ่งก็คือมึงจะต้องวาดรูป ถ้ามึงยิ่งเป็นฟิสิกส์นะครับ มึงจะต้องวาดให้มันตรงกับให้มันเป็น real world situation give example ให้ตัวอย่างมันมันจะกลับมาอ่านจะได้เข้าใจนะครับ และให้มึงเขียนจดโน้ตยังไงก็ได้ ให้มึงกลับมาอ่านแล้วมึงเข้าใจเนื้อหา ไม่ใช่แค่จะจดแต่ formula ให้ไปจำนะครับ เห็นไหมพอมึงกลับมาอ่านปุ๊บมึงจะรู้เลยว่า เออ เคสที่หนึ่ง Newton first law นะ คือไอ้ sigma F เป็นศูนย์นะ เคสที่ สอง คือตอนที่มันไม่เป็นศูนย์นะ แล้วพอมันไม่เป็นศูนย์ปุ๊บทำไง มึงก็ต้องมาใช้ equation นี้ ซึ่งก็คือ F เท่ากับ ma มันก็เลยมี acceleration เกิดขึ้น ถ้ามึงไปเขียนแค่ formula เหี้ยนี่อย่างเดียวนะ แล้วก็จดจดจดโดยที่มึงไม่วาดรูปเหี้ยนี่ขึ้นมาเลยนะมันก็จะมันก็จะงงว่าเหี้ยอะไรวะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการจดนะครับ เน้นย้ำว่าถ้าเกิดมี formula มึงวงไว้นะครับ อันนั้นคือสิ่งที่สุดท้ายแล้วเนี่ยมึงจะต้องมานั่งเขียนอีกทีว่า formula ทั้งหมดคืออะไรนะ แล้วมึงค่อยเอาไปใช้จริง โอเคไหมโอเค เพราะฉะนั้นถ้ามี formula มึงกากเออไม่ใช่กากบาทกรอบไปเลยเนาะ ใช้ปากกาสีเขียนด้วยลายมือตัวเองนะครับ ทุกครั้งหลังคาบที่กูบอก โอเค นี่คือวิธีการจดนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดส่งให้เพื่อนเพื่อนพ่อพ่อแม่น้องปู่ปู่ย่ายายฟังด้วยจ้าถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ คลิปดีๆมีบ่อยๆ Mister Phoops จะทำคลิปที่มันเป็น value คลิป ช่วยให้พวกมึงเนี่ยดูแล้วได้ประโยชน์ ดูแล้วเก่งขึ้น ดูแล้วมีกำลังใจมากขึ้นนะจ๊ะ และถ้าเกิดว่าใครอยากเรียน IELTS กับผม add line มาเลยเก้าร้อยเก้าสิบต่อ skill เท่านั้น ลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้า see you กด sub กด sub ด้วย ไปละ